สวัสดีครับผม สวัสดีปู่ฤาษีครับผม
ครับ สวัสดีนะ ทุกญาติทุกผู้ทุกคนอ่า
อ้าว
ทันข่าวสารบ้างบ่ทันข่าวสารบ้างตกข่าวบ้าง
อ่า ครับผม
อืม
เป็นไงพี่น้องได้โชคได้หมาน้ำกันบ่พี่น้องครับปู่ฤาษีบ่
ผู้มาเยี่ยมมายามตอนเช้าเนี่ยคิดว่าจะมีมดอะปากสะกดนี่เออ
มา ที่ ลูกศิษย์ลูกหามามื้อ
เออ
เช้าวันหวยออกอ่ะ
ว่าเช้านั่นน่ะออกจากจำศีลก็มาเลยเนาะเพราะว่าคืนนั้นเป็นคืนวันพระพร้อมมันนะ
โอ้ ครับผมใช่ใช่ โอ
เขาออก้วันพระมาอันนี้ก็ได้คืนวันพระจึงบอกว่าวันพระ
อื ม อ่า
อ่า คู่เดียวเนาะ
วันนั้นมาพ่อให้แปดสองสี่
อ่า
อ่าเอาไปรอก่อนแต่ว่ารอโค้งสุดท้าย โค้งสุดท้ายกับ สี่หก เด้อพี่น้องเด้อ เนาะ แต่ว่าทางช่องได้ลงคลิปสั้นให้เด้อพี่น้องเด้อ เนาะประมาณ ก่อนเลขออกนั่นแหละเนาะเข้าไปที่สี่หกพี่น้องสำหรับแนวทางปู่ฤาษีครับ อ่ามาจ่อเนาะพ่อเนาะ
อืมมาจอ
ได้ยังไงพ่อได้มายังไงเลขตัวนี้
มันมัน มันประมาณสัก ตีหนึ่งตีสองนี่แน่เดือนมันขึ้นมาสีแดงๆเนาะเลาะเลาะส่อ้งส่องลอดใบไม้มานี่น่ะ
โอ ครับผม
ก็เลยออกมานั่งเล่น เอาโต๊ะออกมานั่ง
อืม มา
โอ้ทำไมเดือนแจ้งดีแท้ที่ตะวันออกนี่
อืม
แต่เมื่อก่อนลอยข้างบนนู่นน่ะเป็นใบไม้เนาะปลิวแวบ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 ลงมาเป็นสี่
อ่า
หกว่างั้น้
โอ
อ่า แต่คนบ่เชื่อก็ว่าโอ้มันบ่ได้ง่ายปานนั้นบ่ว่างั้น
อ่ะ มันจะได้ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอเจ๊
ว่า แต่ว่าผู้มีดวงดีกับบ้านคำนี่มีอยู่
โอ้บ้านละอ๋อ
รายหนึ่ง เออเพราะย่างออกไปนี่นะไปบอกเขาเนี่ยปากทางนี่ที่เขาทำบ้านใหม่นั่นน่ะ
ครับ อ่า
อ่า บอกชื่อก็ได้เนาะ
เออ
บอกผิดกฎหมายแล้วมั้ง
อ๋อไม่เป็นไร
เออ พ่อเอกพ่อเอกมาเกี่ยวหญ้าให้วัว
เออโอ้อ่าอ่า
ซื้อตัวไหนละเลขเอ๊ะมันคันปากยิบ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 นะปากเบา
เออ
โอ้ยก็ซื้อละหลายตัวอยู่หรอกสองสามคู่แล้วว่างั้น
อ่า
เออ ถ้าซื้อสองสามคู่ก็ไปเก็บสี่หกไว้บ้างสัก
โอ้โธ
สักห้าสักสิบปี
อ่า
อืม
ไปเก็บไว้ด้วย
เออเราก็ฟันแค่สองหมื่น
ป้าขณะเอาไปเก็บเล่นๆเอานี่งวดที่ผ่านมาพ่อ
เออ เออ เออนี่นี่อืม
เอานี่เนาะ ของปู่ฤาษีพี่น้อง
เนี่ย
โอ้ขนาดเก็บเล่นๆล่อไปสองหมื่นเลย
อืม เออ
ป้าโธ
บอกว่ามันมาสายเกินไปวันเลขออกจนจะสิบเอ็ดโมงเลยเนาะออกไปบอกเราเนาะ
อ่า ใช่ครับผม
เราเรามาเกี่ยวหญ้า
อืมหันพี่น้องอ่าสี่อ่าสี่อ่า
สี่หกนี่แน่อ่ะอ่า โอ้ ก็แจ้งข่าวสารอยู่
อืม อ่า
อ่า
เอา ใครบ่คันพี่น้องรอบนี้รอบใหม่เด้อหนึ่งตุลา
อืม อืม
เนาะเรามาตามให้แล้วสำหรับแนวทางปู่ฤาษี
อ่า
เนาะที่วังจอกหลอกครับผม
แต่แต่ก็ธรรมดาละก็บ่ได้ว่าจังได้ผู้ใดโชคดีก็ดีใจนำพอได้เงินทำบุญกฐินอย่างว่ามาใกืล้ออก
อ ม
พรรษาแล้วก็จะมีบุญกฐินบ้านโน้นบ้านนี้นะบ้านเหนือบ้านใต้ไปออกไหนก็ได้คนละร้อยสองร้อยเนาะ
อ่า ครับผม
พอมีโชคมีลาภ รอบนี้ก็จะมีโชคอีกว่างานเขาว่าเออ้
โอ
รอบใกล้จะออกพรรษานี่
อ่า
อืม
ส่งท้ายออกพรรษา
เนี่ยส่งท้ายออกพรรษา
อืม อ่า เป็นเลขฝันหมดพ่อหรือว่ายังไง
บอกเลขนิมิตเก่านะมันตามมาต่อเก่าคือเก่ามันก็ว่าอย่าลืมอย่างเดิมมันนั่นน่ะว่ากัน
อืม อืม โอ้ เป็นยังไงเนาะงวดนี้พี่น้องเอ้ย ได้โชคเหมือนเดิมเพิ่นว่า
ได้โชคเหมือนเดิม
อืม เพิ่มเติมก็ต้องเอาเยอะกว่าเดิม
เออ
อ่า
บาดนี้มันจะเป็นอย่างนี้นะนี่อันนี้มหาเฮงเขียนไว้ให้เสียงอธิษฐาน
ฮะ โอ
เอ้อจำได้อยู่หรอกนี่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 ก็เลยเอาตัวนี้มาภาวนานี่เออ มันเลยมาเกิดวันพระ
หืม
บาดนี้เอา
เอา
บาดนี้มันจะตามมาตัวนี้บาดนี้เห็นป่ะ
เอา
อืมเนี่ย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 อ่ะ อ่ะ
อ๋อสี่หกนี่ออกไปแล้ว
เออแล้วก็เหลือ
ที่ว่าโค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมา
อ่าก็เหลือตัวนี้มานี่
เอา
อืม
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะ
ก็มัดย้ำอย่างนั้นอย่างเก่าเนาะ
โอ้เพิ่นไม่ย้ำให้
ย้ำย้ำอย่างเก่าเลยนี่ ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ย
ฮะ
ตัวนี้กับตัวนี้เนี่ย
เอา กระดาษแผ่นนี้นี่
เอาก็ยังว่าถ้ามหาเฮงเขียนนั้นมันขัง
<laughs> โอ้เขียนไว้ตั้งงวดก่อนว่าโน้น
อ๋อลายมือใครล่ะเนี่ย
โอ้
<laughs> เขียนว่าบ่เก็บอยู่ว่าจะไปใส่ขันห้าภาวนาดูก็ยังมาย้ำอีกคือเก่าอยู่
โอ้
อืม
เหมือนงวดที่ผ่านมา
อ่า
สี่หกเลย
อ่า
ก่อนฟ้าสางพี่น้อง
เพราะว่าเลขปู่ฤาษีนี่
ฮะ
รับรองว่าตามเตะตูดกันทุกคนน่ะนะ
โอ้ อ๋องวดนี้เพิ่นมากระซิบบอกแล้ว
<laughs> มากระซิบบอกละบอกกระซิบบอกละ
ฮะ
ก็เท่ากับมาบอกงวดก่อนนะนะว่ามันจะต่อไปเลยเนอะต่อไปเลยต่อไปเลยว่างั้น
ครับ โอ้โท
สี่หกแล้วก็ต่อไปเลยว่างั้น
โอ้ต่อไปเลย
เออ ก็มันบ่มีอะไรที่ต่อไปเลยเนาะ
โอ
ก็มีแค่นี้
้
อ่า
โอ้พี่น้องเอ้ย อ้าวเห็นเห็นเป็นยังไงบ้าง อ
มักนำกันบอก
ืม อ่า
เลขมันจะถูกนี่มันบ่ต้องไปเอา
อืม
ลำบากลำบนยัง
อ่าบ่ต้องเข้าป่าเข้าดงยาก
อ่า บ่บ่ต้องไปหาผีปลาชงปลาชาอย่าง
<laughs> บ่ต้องไป
ย่านผีหลอก
บ่ต้องไปปลุกผีขึ้นมาบ่
บ่
ขอ
อ่า
โอ้บ่ต้องไปนั่ง
อ่า
อ่าคันจะเข้านี่ติ
เออจะเข้านอนมันก็เข้า
อืม อ่าโธ่ เพิ่นมาว่าเอาต่อไปเลย
เออต่อไปเลยเด้อว่างั้นถ้ามันมันมันจะมาแท้ๆน่ะสี่หกนี่ละไอ้ล่างบนเราก็บอกว่าเนาะสี่หกแล้วก็
ครับผม
ต่อไปเลยว่างั้น
โอ้ อ่า ปาดโทปาดโท ต่อไปเลยเหลือพี่น้องได้ก็เหลือหกเก้า
กับหกศูนย์
หกศูนย์
อ่า
แล้วก็เก้าศูนย์กลับหัวไว้จักหน่อยได้อพี่น้องเด้อ นะ
เออ
เออ
รอบนี้ยังมายังยังไม่ให้มหาเฮงเขียนไว้ เพราะรอบก่อนให้เขียนไว้มันแค่นี้
โอ้ย อืม
ไม่เฮงจำได้เนาะ
จำได้ครับผม
มัน มันจะตามหลังแต่รอบนี้ออกแล้วก็จบแล้วเนี่ยบัดนี้อย่ามาตามตัวเก่านี่อีก
โอ้คือรอบนี้คือ
อ่าเลขเลขอยู่ภายในนี่คือจบเลย
อืม อืม อืมคือหมดสัญญากัน
เออหมดสัญญาว่าจ้างละ
เออ <laughs> เออ โอ้ เพิ่นว่าให้ตามตัวนี้
ให้ตามตัวนี้
อืม
แต่จะเน้นจะมาเน้นอีกบอก็บอบอก ทุกเที่ยวเขาจะบอกอยู่ว่าเออระวังเนอะก่อนเลขจะออกอย่างนี้ทีหนึ่ง
ครับ
ก็นี่ก็รอรอฟังไปก่อนอืม
โอ้ แสดงว่าตัวนี้นี่ก็ อยากไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ก็ฟ้าวไปได้พี่น้องเด้อ เนาะเหลือตัวนั้นตัวที่ยังไม่ออกคนว่า
เหลือตัวที่ยังไม่ออก
อ่า เออ ก็มีหน่อยๆเนี่ยแหละพี่น้องหกเก้า อืมตัวเดียวกัน หกเก้าเก้าหกเนาะหกศูนย์ เก้าศูนย์
ถ้าจะให้มันคักก็ต้องศูนย์หกเก้าแล้วเออมันถึงจะง่ายเนาะ
เฮ้อ โอ้โท
เออ ว่าข้ามไปข้ามมาทำไมล่ะก็ศูนย์หกเก้าก็
เออ
จะจับสองตัวก็จับอยู่นั่นก็พอแล้วตัวนั้น
โอ้ศูนย์หกเก้า
เออแม่นบ่
อ่า โอ้โห
เออ
อ้าวมาได้แค่เป็นตัวนี้พี่น้อง
เออ
โอ้ เอาพี่น้องใครยังไม่มีโชคมีดวงงวดที่ผ่านมาเนาะบ่ท่านงวดนี้ จับใหม่ครับผมเนาะ อืม
ง่ายพอแค่นั้นนะเออยังไงก็
อืม อืม อ่า
แอดมินก็เขียนตัวเลขงามมันก็ต้องออกบ่อย
อืม โอ้เอาพี่น้อง ก่อน
ง่ายบ่
ก่อนออกพรรษา อืม เพิ่นมาย้ำให้ตัวนี้ละติ
ก็ย้ำตัวเก่านี่แหละ
อืม ตัดเอาเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อ่า เนาะเพราะว่าชุดนี้ต่องวดแล้วเป็นตั้งใดก็ตั้งจะมาตามให้อีกครั้งหนึ่ง
มาฟังข่าวสารอีก
อ่าเพราะว่าเพื่อเพิ่นจะมา สั่งควบไว้ อ่า ตัวที่ออกไปแล้วสี่หกหกสี่แล้วพี่น้องเนาะ อ่าผู้ใดได้เบิ่งคลิปมันเป็นคลิปสั้น เนาะเพราะว่ามันมาเช้าวันหวยออกด้วย อืม กดรอกดติดตามไว้ เอาครับผม เอา หนึ่งตุลาเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับ อ่า เนาะศูนย์หกเก้าอย่าลืมตัดศูนย์หกศูนย์เก้า เนาะ เอาเพื่อได้โชคได้มาน้ำกันได้เพียงเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์อ่าผู้ใดได้อ่า โชคก็อย่าลืมปู่ฤาษีเพิ่นว่า อ่า อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้เลยเนาะได้โชคกับปู่อยู่ข้างใดก็ได้ลูกศิษย์ลูกหา เห็นปู่ฤาษีเนาะพี่น้องเนาะก็รอติดตาม อ่า
พ่อใหญ่มาเยี่ยมตอนเช้าออกจากวัดแล้วก็ มากินกาแฟกันอยู่ตรงนี้น่ะ
อ่า
ก็เลยบอกว่าอย่าลืมเนอะสี่หกพอละเอ่
โอ้
อ่า
แขนเป็นแขนเลย
แค่นเป็นแค่น
อ้าว
สี่หก
เออ
ก็ออกไปบอกให้เขาอยู่ข้างนอกปากทางนี่นะ
อ่า
ก็มีผู้โชคดีอยู่ ผู้บ่มักก็ว่า
อืม น่ะ
เป็นตัวอื่น
อ่า
ว่า หกเก้าบ้างหกเจ็ดบ้างเขาก็ว่ากันไป
<laughs> อ่า
เออมันบ่มีนะในล็อกหกสี่หกนี่ว่างั้น
เออ เออ อ่าไม่ ไม่สนดับพี่น้อง
ของ ของมันบ่แน่นอน
นะ
อืม
เอาเฮงๆปังๆทุกท่านครับผมเนาะ ชุดต่องวดปู่ฤาษีวังจอกหลอกได้พี่น้องเด้อ
แต่ว่ารอบนี้ก็ขอ
ฮะ
ขอย้ำสักหน่อยหนึ่ง
ว่า
เลขนี่
อืม
ถ้าว่า
อ๋อ
มันเป็นแบบนี้แล้วเนาะ
ครับ
ถ้าเราจะบอกให้ เอฟ ซี ซื้ออีกมันก็จะบ่หลายตัวบอก
เอ๊ะ
เลขนี่ เลขสามตัวนะมันจะมีแค่สองตัว
โอ้เอาไปยังไงพ่อ
เอาเราตีสมมุติอยู่ในนั่นเบิ่ง อ่า
อืม
มันจะเป็นเลขแค่ สอง สองตัวเลขสามตัว
อ่ะ ก็ศูนย์หกเก้า นี่นะ ก็ศูนย์หกศูนย์เก้าอย่างนี้เหรอ หรือยังไง
ก็สมมติว่ามันออกออก ออกเนี่ยเนาะ หก เก้าหกเนี่ยนะมันก็มีเลขแค่สองตัว
โอ้
เออ
อ่าถ้ามันจะหาบจะหามนี่
เออไม่แค่เลขสองตัว
โอ้
รอบนี้มันน่าจะมันน่าจะซื่อๆนะเนี่ย
อ่าครับผม
เออ ตีให้คิดหน่อยหนึ่งอืม
เออ เอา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 อย่าปากแข้งอย่าปากดังพี่น้อง
อ่า
เดี๋ยว จะหาบ่ได้ดินี่เพิ่นว่า อืม เลขสามตัวมีสองตัว
เออ เลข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 ข้างบนเนี่ย
ครับ อืม
เลขสามตัวมีสองตัว
ครับ
ถ้าเป็นหกเก้าหกมันก็ ใช่ไหมมีแค่สองสองตัว
ครับผม
แต่เขาก็ยังว่าหกมันยังมาดูก็รอกกันเนี่ยแท้นะ
อ
อ๋อื
ม อ้าว ชุดต่องวดได้พี่น้องเด้อ อ่าฟังไว้ฟังไว้ครับผม